ก็จริงๆแล้วเราไม่ได้พยายามที่จะ เล่นการเมืองในเรื่องนี้เลยเราอยากที่จะทำทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะคะเรา เข้ามาเป็นกรรมาธิการแลนด์บริดจ์โดยที่ไม่ได้มีธงแต่อย่างใดว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่า เห็นกับโครงการนี้แบบไหนนะคะเราก็ได้รับข้อมูลข้อเท็จจริงจากหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาชี้แจงรวมไปถึงสนข.ด้วยนะคะแต่ว่าปัญหามันก็คือว่าเรายังพิจารณาไม่แล้วเสร็จนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ทางประธานกรรมาธิการเนี่ยเร่งรัดปิด การประชุมกรรมาธิการนะคะให้มีการลงมติรายงานเนี่ยดิฉันก็ต้องตั้งคำถามกลับไปว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่เล่นการเมืองนะคะเพราะว่าครั้งล่าสุดก่อนที่จะมีการ ปิดประชุมในครั้งนี้เนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยเรายังถกกับสนข.อยู่เลยนะคะถามคำถาม7ข้ออย่างที่ดิฉันถามไปในที่สาธารณะซึ่งไม่ใช่การถามครั้งแรกนี่ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นการถามครั้งที่3แล้วแต่ว่าสนข.เนี่ยก็หลีกเลี่ยงการที่จะตอบหรือว่าตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้างในหลายๆเรื่องซึ่งเราคาดหวังว่าเขาควรจะต้องตอบได้ณวันที่ 22 ธันวาคมครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับสนข.เนี่ย ประธานก็ออกคำสั่งปิดประชุม ในระหว่างที่ยังถามไม่เสร็จเนื่องจากว่า เราก็ไล่ต้อนสนข.จนตอบไม่ได้ไปหลายเรื่องแล้วบรรยากาศมันก็ มาคุบรรยากาศมันไม่ค่อยดีประธานก็เลยบอกว่าปิดประชุมแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกันในครั้งหน้านะคะแล้วก็ถ้าจะต้องต่อขยายอายุของกรรมาธิการก็สามารถทำได้ประธานพูดแบบนี้นะคะแต่ว่านั่นก็คือ 22 ธันวาคมก่อนปีใหม่พอหลังปีใหม่มาหลังจากหนังสือเชิญประชุมออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่า ไม่มีการเชิญหน่วยงานเข้ามาอีกแล้วจะเป็นการ พิจารณาตัวรายงานแล้วก็ลงมติรับรายงานเลย ก็เลยเป็นเหตุให้ดิฉัน งงซึ่งมันไม่ใช่ว่าดิฉันรู้วันศุกร์นะคะก็คือวันก่อนหน้าที่หนังสือเชิญประชุมออกดิฉันก็ได้ทักท้วงกับประธานไปแล้วว่าท่านประธานพูดอีกอย่างหนึ่งในวันนั้นก่อนที่จะปิดประชุมแล้วทำไมวันนี้ถึงไม่มีการเชิญสนข.เข้ามาอีกครั้งหนึ่งมาคุยกันให้จบนะคะเพราะทุกๆครั้งที่มันมีประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกเตะทวงถูกเลื่อนออกไปนะคะกว่าที่ดิฉันจะได้คุยกับทางสนข.กว่าจะได้ซักถามคำถามที่ยังค้างคาใจกันอยู่เนี่ย ก็ใช้เวลานานมากนะคะ โดยที่ตัวรายงานการประชุมบันทึกรายงานการประชุมเนี่ยของครั้งวันที่ 22 ธันวายังเขียนไว้อยู่เลยว่าประธานเห็นว่าสนข.ควรจะต้อง ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงจนกว่าจะสิ้นสงสัยกับกรรมาธิการก็ยังเขียนแบบนั้นอยู่เลยพอวันที่ 12 มกราคมทำไมถึงกลายเป็นวันที่เราจะพิจารณารายงานทั้งที่เรายังได้ข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วนแล้วเป็นข้อมูลสำคัญด้วยที่จะบอกว่าตกลงโครงการนี้มันคุ้มค่าหรือมันไม่คุ้มค่านะคะหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเราจะไปกังวลอะไรกับตัวเลขนี่มันเป็นการที่เราจะต้องแสดงวิสัยทัศน์ว่าเราเห็นว่าโครงการนี้มันทำให้ประเทศเดินหน้าได้ แต่ดิฉันถามว่าเราจ่ายเงิน 68 ล้านบาท ให้สนข.
จัดทำรายงานความเป็นไปได้เนี่ยรายงานความเหมาะสมทางการเงินเนี่ยขึ้นมา แล้วเราบอกว่าเราไม่ต้องดู รายงานฉบับนี้ เราก็ไม่ต้องทำต่อแล้วไหมคะเพราะว่า68ล้านเนี่ยยังจ่ายไม่ครบยังเหลืออีกงวดเดียวงวดสุดท้ายที่ของงบปีนี้อีก5ล้านบาท ถ้าเราไม่ต้องดูตัวเลขความคุ้มค่าใดๆก็ไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องจ่ายเงินให้สนข.ไปจ้างที่ปรึกษามูลค่า68ล้านบาทมาแล้วตอบคำถามอะไรไม่ได้เลยนี่ไม่ใช่การเล่นการเมืองแต่ดิฉันคิดว่าดิฉันกำลังถูกเล่นการเมืองอยู่ของการรวบรัดตัดความแล้วก็พยายามที่จะปิดจบกรรมาธิการนี้จึงไม่สามารถที่จะแม้แต่จะพิจารณาว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบดิฉันยังทำไม่ได้เลยเพราะว่าก็ไม่รู้ว่ารายงานนี้มันจะเขียนยังไงได้ถ้าจุดใหญ่ใจความ ที่มันควรจะต้องได้รับคำตอบให้สิ้นสงสัยเนี่ยมันยังคงเป็นปัญหาอยู่ก็ไม่รู้ จะลงมติยังไงก็เลยเป็นที่มาว่างั้นลาออกดีกว่าแล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่เห็นตรงกับดิฉันแต่ในขณะเดียวกัน ทุกท่านก็ ต้องบอกอย่างนี้ว่าสุดท้ายเขาก็มีการลงมติกันนะคะ มีการเห็นชอบรายงานไปในคะแนนเสียง20-2นะคะ2เสียงที่คิดว่าน่าจะเป็นกรรมาธิการของก้าวไกลที่ยังอยู่ในนั้นเรามีกันทั้งหมด6คนยังมีอีก2คนอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นคนนอกเป็นสัดส่วนของคนนอกนะเป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับอุทกศาสตร์เรื่องกับชายฝั่งทะเลคนหนึ่งและอีกท่านหนึ่งเป็นตัวแทนจากทาง NGO อีกท่านหนึ่งเราก็ยังคงเหลือไว้ให้เขาเป็นตัวแทนของเราแล้วก็เพื่อที่ได้เข้ามาชี้แจงในสภาเมื่อรายงานฉบับนี้เข้ากับสู่สภาอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้ทิ้งงานเรารู้สึกว่าเราทำ จนจบแล้วนี่คือวันสุดท้ายของการ ปฏิบัติหน้าที่ในกรรมาธิการแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับรายงานฉบับนี้ได้เท่านั้นเอง
หลายคนก็มองว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ก้าวไกลก็ไม่อยากจะสังฆกรรมกับแลนด์บริดจ์ ไม่ร่วมสังฆกรรม
ไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับไม่สังฆกรรมกับแลนด์บริดจ์ค่ะแต่ว่าเรายังคงได้ข้อมูลที่มันไม่ครบถ้วนไม่เพียงพอไม่ได้บอกไม่มีการตรงไหนที่บอกว่าจะไม่ได้ร่วมสังฆกรรมด้วยเลยอันนี้มันก็เป็นการแสดงออกตามสิทธิ์นะคะแล้ว ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะต้องเป็นทำรายงานกลุ่มกับเพื่อนแต่ว่ารายงานเนี้ยคุณไม่ได้ คุณยังเก็บข้อมูลมาไม่ครบถ้วนอ่ะคุณจะไปสรุปอะไรแบบอะไรที่เพื่อนคนอื่นสรุปมาคุณก็ไม่กล้าที่จะมีชื่ออยู่ในรายงานฉบับนั้นถูกไหมคะเราก็ต้อง ใช้สิทธิ์ของเราตามนี้ที่จะต้องลาออก ค่ะ จบแล้ว ขอบคุณค่ะ